ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้นะครับหัวข้อวันนี้ซื้อหุ้นกู้ True Corporation นะครับชุดที่สี่นะครับ สองแสน บาทอายุ เจ็ด ปี อัตราดอกเบี้ยสูงถึง สามจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เสนอขายประชาชนเป็นการทั่วไป สองแสน บาทจะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย และการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ บริษัท True Corporation จำกัดมหาชนนะครับ เสนอขายหุ้นกู้นะครับ มีทั้งหมด ห้า ชุดด้วยกัน ชุดที่หนึ่ง หุ้นกู้อายุ สอง ปี อัตราดอกเบี้ย สองจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าหกเก้า นะครับ ชุดที่สอง หุ้นกู้อายุ สาม ปี อัตราดอกเบี้ย สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ ชุดที่สาม หุ้นกู้อายุ ห้า ปี อัตราดอกเบี้ย สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดสอง ชุดที่สี่ หุ้นกู้อายุ เจ็ด ปี อัตราดอกเบี้ย สามจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดสี่ นะครับ ชุดที่ห้า หุ้นกู้อายุ สิบ ปี อัตราดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดเจ็ด ชำระดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือน เสนอขายต่อผู้ลงทุนทั่วไปนะครับ โดยให้บุคคลธรรมดาที่เป็นผู้ลงทุนสถาบันจองซื้อในฐานะผู้ลงทุนทั่วไปเท่านั้นนะครับ มูลค่าตาไว้หน่วยละ หนึ่งพัน บาท ราคาเสนอขายหน่วยละ หนึ่งพัน บาท ความน่าเชื่อถือนะครับของตัวหุ้นกู้ A บวกแนวโน้มอันดับเครดิตโดยบริษัทที่เรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด โครงการหุ้นกู้อยู่ภายใต้โครงการหุ้นกู้ของบริษัท True Corporation จำกัดมหาชน ปี สองห้าหกหก วงเงิน สองแสนแปดหมื่น ล้านบาทนะครับ ผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชน ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ธนาคาร ยู โอ บี จำกัดมหาชน บริษัทบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพัฒน์จำกัดนะครับ ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน นายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน ย้ำอีกครั้งหนึ่งระยะเวลาการจองซื้อ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง และ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ ซื้อหุ้นกู้ สองแสน บาท อายุ เจ็ด ปีนะครับ ให้อัตราดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือนนะครับ เรามาดูกันนะ เดือนที่ หนึ่งถึงสาม นะครับ เงินต้น สองแสน ดอกเบี้ย สามจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ จำนวนวัน เก้าสิบ วัน ดอกเบี้ยรับ หนึ่งพันเก้าร้อยสามบาท ห้าสิบหก สตางค์ เดือนที่ สี่ถึงหก นะครับ จำนวนวัน เก้าสิบเอ็ด วัน ดอกเบี้ยรับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ บาท เจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ เดือนที่ เจ็ดถึงเก้า นะครับ จำนวนวัน เก้าสิบสอง วัน ดอกเบี้ยรับ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า บาท แปดสิบหก สตางค์ เดือนที่ สิบถึงสิบสอง จำนวนวัน เก้าสิบสอง วัน ดอกเบี้ยรับ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า บาท แปดสิบหก สตางค์ ปีที่สอง เดือนที่ หนึ่งถึงสาม นะครับ จำนวนวัน เก้าสิบ วัน ดอกเบี้ยรับ หนึ่งพันเก้าร้อยสาม บาท ห้าสิบ สตางค์ เช่นเดียวกัน รวมอัตราดอกเบี้ยตลอด ห้า ปี เอ้ย เจ็ด ปีนะครับ เจ็ด ปี คือ ห้าหมื่นสี่พันสี่สิบ บาท นั่นเองนะครับ อัตราดอกเบี้ยต้องหักภาษีจ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าหมื่นสี่พันสี่สิบ บาท หัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หัก หักไป แปดพันหนึ่งร้อยหก บาท เหลือ สี่หมื่ ห้าพันเก้าร้อยสามสิบสี่ บาทนี่ตลอดแคมเปญเลยนะนะครับได้ไปเลย สรุปเงินต้น สองแสน บวกดอกเบี้ย สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยสามสิบสี่ บาทนะครับเป็น สองแสนสี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยสามสิบสี่ บาทนะครับได้รับไปเลยนะครับ ก่อนจากการใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับหุ้นกู้นะครับสามารถถามกันเข้ามาได้นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงนะครับของ หุ้นกู้ True Corporation นะครับซึ่งจะ มีทั้งหมด ห้า ชุดเดี๋ยวเราจะเอามาผลัดเปลี่ยนมาพูดคุยกันนะครับในแต่ละชุดนะ จะได้ทราบรายละเอียดต่างๆนะครับและทุกท่าน อยากจะซื้อหุ้นกู้นะครับ True นะเท่าไหร่ก็ลองพิมพ์มาเดี๋ยวเราจะเอา ข้อมูลของทุกท่านนะครับไป ทำเป็นคลิปวิดีโอนะครับว่าซื้อเท่านี้ได้เงินเท่าไหร่นะครับ ก่อนจากกันนะครับขอแจ้งเตือนภัยออนไลน์จากธนาคารแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับ คิดก่อนคลิกนะครับสามทางรอดป้องกันไม่ให้โดนล้วงข้อมูลหรือดูดข้อมูลจากมิจฉาชีพนะครับโดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะไม่คลิกลิงก์ใดๆจาก ไลน์ อีเมล หรือ เอส เอ็ม เอส ที่ไม่น่าเชื่อถือและควรนะครับหนึ่งหาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับสอง ให้พิมพ์ ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ด้วยตนเองและตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรนะครับว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับ ต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นซึ่งไม่ใช่ App Store นะครับหรือ Google Play Store นะพวกให้คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาดเพราะนั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับแล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ Wi-Fi ทำธุรกรรมทางการเงินนะครับเพราะบางครั้งอาจจะเป็น Wi-Fi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับสามทางรอดป้องกันโจรล้วงข้อมูลนะครับ ขอกู้เงินออนไลน์ไว้ใจไม่ได้หากผู้กู้ทำแบบนี้นะครับหนึ่งการสร้างความน่าเชื่อถือโดยแอบอ้างนะครับแบงก์ชาติหน่วยงานรัฐสวมรอยนะครับใช้ชื่อผู้ให้บริการตัวจริงโดยใช้เอกสารปลอมไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาดสองโฆษณาเกินจริงเช่นการันตีได้เงินเร็วสมัครปุ๊บได้เงินปั๊บไม่ต้องมีหลักฐานค้ำประกันให้วงเงินสูงกว่าที่ขอมาแบบนี้เกินจริงมากๆนะครับสามบอกให้โอนเงินนะอ้างว่ามีค่าธรรมเนียมค่าค้ำประกันเงินมัดจำนะครับสุดท้ายถ้าคุณโอนเงินไปคุณไม่ได้ทั้งเงินที่คุณได้ไปกับเงินกู้ด้วยนะ หากพบเบาะแสนะครับสามารถร้องเรียนติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทยหนึ่งสองหนึ่งสามได้เพราะนั้นระมัดระวังนะครับสามหัวข้อนี้ดีๆ รักบนโลกไซเบอร์นะครับ อาจเจอ romance scam นะครับ หลอกให้รักหลอกให้หลง ลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับ พวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับ แต่งตัวเป็นคนดูดีนะครับ เป็นมาดนักธุรกิจนะครับ เป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับ หรือเป็นสาวสวยนะครับ แล้วก็มักจะใช้คำหวานสร้างความหวังนะครับ ให้เราหลงรักนะครับ เมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับ หลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับ ฝันสลายเงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับ ส่วน คู่ดีลนะครับก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะ ทิปเทคนิคนะครับ เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จำเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพ อย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะระมัดระวังให้ดีนะครับ แล้วก็ต้องตั้งสติตรวจสอบเอะใจถูก จะถูกหลอกเนี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับ ถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้นู่นให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับ มีคนโอนเงินมาผิดนะครับทำอย่างไรนะครับ อันดับแรกหนึ่งต้องไม่นำเงินนะครับมาใช้ต้องไม่นำเงินไปใช้นะครับ ไม่ใช่ไปกดเงินของเขาออกมานะครับ เพราะถ้าไม่คืนเจ้าของเงินสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ สอง ห้ามโอนคืนเองนะ เพราะว่าอาจจะเป็นกลลวงของมิจฉาชีพ เอ บี ซี อ่ะนะครับ โทรมาบอกว่าโอนเงินผิดให้โอนมาที่บัญชีนี้ แต่จริงๆบัญชีนั้นไม่ใช่บัญชีมิจฉาชีพนะ เป็นบัญชีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งมิจฉาชีพได้ดิวเอาไว้แล้วนะครับ เพราะนั้น สิ่งที่คุณทำได้ก็คือให้รีบติดต่อธนาคารนะครับของคุณเองนี่แหละ และบอกว่ามีใครก็ไม่รู้โอนเงินมาผิดนะครับ ให้ทำการนะครับยินยอมให้ธนาคารหักเงินคืนบัญชีต้นทางนะครับ ธนาคารจะจัดการเอง แค่นี้คุณก็หมดห่วงหมดปัญหาประเด็นนี้แล้วนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทย ศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน หนึ่งสองหนึ่งสาม นะครับ โทรศัพท์ได้เลยนะ ถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือสิ่งที่ไม่ น่า เอ่อ สิ่งที่ ดูแล้วนะครับ ไม่น่าพึงพอใจ ไม่น่าไว้ใจนะครับ โทรได้เลย